สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่ 30 นะครับ 30 กรกฎาคม 2566 นะครับ สำหรับลาว VIP นี่ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ จะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับ ออกเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รื่นรมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ช่อง vip tammada ก็แสดงความขอบคุณทุกท่านโดยการ มอบเลขให้ทุกท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้านะครับแต่เข้าตัว แปลกเหมือนกันเนาะ เมื่อวานนี้ให้อะไร มันจะมาตัวกลางอ่ะตัวที่เราไม่เน้นนะ เวลาเราเน้นริมเลขริมมันก็จะมาหนีมาตัวข้าง หลบไปหลบมาอยู่แปลกนะ วันนี้คอยดูนะมันจะอะไรจะอธิบายให้ฟัง มันทำไมถึงหลบหนี อย่างเด่นวันนี้ให้1 2 3ใช่ไหม เน้น1กับ2เนี่ย มันจะต้องมา3มันจะต้องมา3เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ทันมัน เน้นตัวนี้ ไม่ต้องเอาตัวนี้เลย เอาตัวรอง2กับ3นี่เลย ตัวเน้นเนี่ย1ไม่ต้องเอาเลย มันมักจะเป็นอย่างนั้นก็คือตัวรองกับตัวกันชอบมา เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาตัวที่เน้นนะแก้เคล็ดว่างั้นเถอะนะ แก้เคล็ดลับว่างั้นเถอะนะ มันมาก็ช่างมัน <laughs> มันมาก็ช่างมันเพราะว่าเราตั้งใจแล้ว <laughs> เราตั้งใจแล้วเวลา เอาทำไมไม่มาเวลาไม่เอาทำไมมาอะไรเงี้ยประมาณนี้ เน้นที่ตรงนี้นะครับ ให้มาที่2442 2552 2662 2772 2882นะครับกับ3443 3553 3663 3773 3883นะครับ ส่วนหนึ่งนี่ใครคิดว่า มันอันนั้นก็จัดไปนะครับประมาณนี้ชอบหนึ่งยังไงไงก็ชอบหนึ่งอะไรเงี้ยก็จัดไปนะครับตามนั้นนะครับ ครับตามนั้นเลข8มันทำไมถึงเบี้ยวครับ โลกมันเบี้ยวเนาะ เลขวินนะครับ1 2 4 5 6 7 3นะครับตามนี้นะ ลาว VIP นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ แต่เฮได้กรีดนะ 3 ทุ่มครึ่งนะครับแต่จะกรีดดังนะ กรีดธรรมดา เดี๋ยวข้างบ้านเขาตกใจ บ้านนี้กรีดอะไรทุกวันทุกวันเนี่ย บางทีก็มาขอยาดม บางทีก็มาขอที่นับเงิน <laughs> มาขอยืมที่นับเงิน <laughs> ขอให้รวยๆกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ